ศูนย์ C อาเซียนจัดงานเสวนา C asean Forum ภายใต้หัวข้อ แผนแม่บทการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียน ยุทธศาสตร์เพื่อการเปลี่ยนแปลง Master Plan on ASEAN Connectivity Strategy for Change โดยมีคุณฐาปนะสิริวัฒนภักดี ประธานศูนย์ C อาเซียน กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานเสวนาครั้งนี้ การเสวนาครั้งนี้มีวิทยากรชั้นนำที่จะนำเนื้อหาและข้อมูลเชิงลึก ด้านนโยบายความเชื่อมโยงในภูมิภาคอาเซียนมานำเสนอ การประสานแผนพัฒนาประเทศในกลุ่มประเทศสมาชิกให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ซึ่งจะสร้างพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงของภูมิภาคอย่างก้าวกระโดด จึงเป็นโอกาสและเปิดมุมมองให้สามารถปรับตัวต่อการเติบโตของโลกได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา